สวัสดีครับ กำชัยฟาร์มนะครับ มีเด็กน้อยมาแบ่งนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ 4 เดือน ประมาณ 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเยียสวยมาก ตัวนี้จะเป็นหลานเยียโกสุมนะครับ หลานเนี่ยเยียโกสุม ส.มีสุวรรณนะครับ สายแม่ก็จะเป็นขนมครกเยียซิ่งสามเบิร์ด ตัวนี้ก็จะเป็น ส.มีสุวรรณ 100 นะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นเยียสวยมาก ไก่ไม่มีตำหนินะครับ ไก่ไม่มีตำหนิ เป็นเยียสวยมากนะครับ ไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ใครชอบเยียๆ ก็ทักมานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ